ตอนนี้เขาไขคดีได้ยัง
ทำไม
รู้จักลุงพลไหมที่เต้นเต่างอยเต่างอย
จะบอกว่าครูเหมือนจินตลาก็ว่ามา
เจมบอกว่าไม่เป็นไรครับพ่อแม่ผมไม่ได้เข้าอะไรผมจะบอกได้ว่าผมถ่ายอายตลก หรือว่าน้องเม
หอยทอดเสร็จหรือยังหอยทอดอ่ะ
เสร็จส่งแล้ว
เสร็จยัง ส่งแล้ว คุณเจมส์หนังสือน่ะหน้าสองร้อยสี่สิบสองมีคำตอบหมดเลย หนังสือเธออยู่ไหนเจมส์ เจมส์เรืองศักดิ์
นี่ครับ
เออเอาขึ้นมา
เขียนหนังสือที่ขวดใหม่
บอกข้อนา เหลือเวลาอีกสามนาที
ต้นละสองเลย
นี่ เออเห็นไหม ป่าภูมิพัฒน์จะยิ้มได้
เก็บตรงนี้
สุนิสา ไปยกตัวอย่างเอกนามให้หน่อยอ่ะ เร็ว
เอกแป๊บนึงค่ะ
เธอ
น้ำอะไรกดเจมเจม
สุนิสาสุนิสาเสร็จแล้ว
เจมหน้าไหน
เอกนามเอาสักหนึ่งข้ออ่ะ
สองร้อยสี่สอง
หนึ่งข้อหนึ่งคะแนนเอายกมา ตอบผิดไม่หักค่ะ ตอบผิดไม่หักตอบถูกให้หนึ่งแต้ม
เอ้ยเอกนาม
สะสมไปเรื่อยๆ
เอานี่ดิ
ใครใครจะเอาคะแนนนั้นหนึ่งถึงห้านะคะออกมาเขียนได้เลย อ่ะเขียนใส่ตรงนี้
แป๊บนึงนะคะคุณคะ
เอกนามค่ะ
เอกนามมองไงวะ ไม่มี ไม่
มีคนมีคนมีคนไอ้ว่าพื้นครูด้วยแหละนี่ ถ่ายหน้าไว้นี่นั่งดีๆ
อะไรคุณจะส่งตรงไหนเอกนามยกตัวอย่าง
ฮะ
เอาพื้นเอาพื้นเนี่ย
อ้าว
หน้ามึงหา
อ้าวเกิดการปรึกษากันข้ามโต๊ะ
สาม x
คู่บัดดี้ตัวเอง
สาม x y
อะไรพวกนั้นก็เอกนาม
กรุณาปรึกษาคู่บัดดี้ตัวเอง
ก็เอาของตัวเองเขียนส่งไปสิ
ไม่เขาจำไม่ได้
ก็ไปเอา
วางเลยวางไว้ข้างบน
เอาหนูสั่งเอาครูให้ดูเหรอ
ดูได้
เอ้าไม่บอกตั้งแต่แรก
โอ้ยความผิดของครูอีกแล้ว
เอากี่ข้อคะเอาห้าข้อห้าคะแนนได้ไหม
ผิดเป็นครู ไม่ได้ให้อันเดียว
ห้าข้อห้า อยากเขียนด้วย
ให้อันเดียวเอามาอันนี้ของหอยทอด
หอย
หอย เอามาใครจะเอา
ขอเอกนามอีกได้ไหม
มาค่ะ เอกนามาใครจะเอาเอาสุริยามาสุริยาอย่ายกเฉยๆ
รู้รู้
อ่า
ใช่ไหมวะ
เอามาเร็วๆ
เราขอต่อนะคะ
อ่า
เฮ้ยหนูจะต่อเอง
อ่าอันนี้ของอันนี้ของใครเอาของชน อ่า
เปรี้ยว ขอ เปรี้ยว
อ่า เขียนลงไปเปรี้ยว
เปลว
อ่า
ชาลีแล้วเขาพาไป
อ่า อ่าใคร
ไม่บอก
อีกสองคนสุดท้าย อ่า เขียนลงไปวันนี้ อ่า
วันนี้ นึกว่าวันนี้
วันนี้
โอ้ไปเขียนได้
พอแล้วพอแล้วพอแล้วหาคนแล้วพอแล้ว
เกิน
เอ้าอันนี้คือเจ็ด x เจ็ด x y สองสามสี่ห้า
เอาอย่าไปสงสัยของเขาไปตอบของเจ้าของ
เอาอีกคนหนึ่งค่ะแล้วให้ทีมไล่หน่อย
เอาแต่บอกว่า
เขียนชื่อ
คีมกนกวัน
กันวันกันวัน
กันวันอะไรล่ะ